วิกฤตสถาบันการเงินโลกยังไม่จบง่ายๆนะครับเพื่อนๆล่าสุดเฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.25% เป็น 5-5.25% ซึ่งประธานเฟดเจอโรม พาวเวลก็บอกว่าอาจจะเป็นการขึ้นดอกเบี้ยครั้งสุดท้ายถ้าข้อมูลเศรษฐกิจต่างๆส่งสัญญาณว่าสามารถที่จะหยุดหรือ pause การขึ้นดอกเบี้ยไว้ได้แล้วนั่นแปลว่าหวังให้ตัวเลขเงินเฟ้อลดลงอย่างมากในขณะเดียวกันผลกระทบที่เป็น consequence ต่อเนื่องมาระยะยาวสำหรับดอกเบี้ยขาขึ้นที่จะส่งผลกับการล้มของสถาบันการเงินและองค์กรธุรกิจเอกชนอีกจำนวนมากโดยเฉพาะที่ฝั่งสหรัฐ จะยังคงเกิดขึ้นต่อไปหลังจากที่ First Republic Bank ถูกซื้อโดย JP Morgan ไปแล้วล่าสุดนั้น Pacific Western Bank ก็อาจจะเป็นอีก ธนาคารหนึ่งที่กำลังจะมีปัญหานะครับและยิ่งล่าสุดเฟดขึ้นดอกเบี้ยอีก 0.25% แบบนี้แน่นอนว่ามูลค่าทรัพย์สินที่สถาบันการเงินขนาดกลางขนาดเล็กเคยถือครองไว้ มูลค่าก็จะลดลงเมื่อเทียบกับราคาตราสารหรือว่าพันธบัตรสหรัฐล็อตปัจจุบันที่จะทยอยออกมาเพราะดอกเบี้ยที่มันเป็นขาขึ้นนี่แหละและแน่นอนว่าตอนนี้ข่าวการล้มของธนาคารสหรัฐเป็นข่าวใหญ่ไปทั่วโลกคนทั้งโลกจับตาดูว่าระบบสถาบันการเงินของแต่ละประเทศจะยังคงแข็งแกร่งอยู่หรือไม่และในส่วนของผู้ฝากเงินโดยเฉพาะฝั่งอเมริกาเองก็ติดตามข่าวสารนี้แล้วก็แน่นอนครับเป็นสัญชาตญาณของการเอาตัวรอดของมนุษย์ก็คือ แห่ไปถอนเงินจากสถาบันการเงินขนาดเล็กขนาดกลางไปฝากในสถาบันการเงินที่มีขนาดใหญ่หรืออย่าง Apple ที่เปิดบัญชีเงินฝากให้ดอกเบี้ยสูงและอย่าง Apple เนี่ยผมย้ำอีกทีนึงว่าเขาไม่มีปัญหาอะไรเลยในการรับฝากเงินในขณะนี้นะครับเพราะว่าเขาเอาเงินสดที่มีจากกำไรสะสมจำนวนมากเนี่ยมาจ่ายดอกเบี้ยก็ได้ในอัตราสูงสูง1ระดมเงินฝากเอาไปซื้อพันธบัตรสหรัฐอายุสั้น1ปีดอกเบี้ยสูงๆในภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้แล้วกินส่วนต่างของดอกเบี้ยก็ยังได้นี่คือประเด็นที่2เพราะว่าดอกเบี้ยของ Apple ที่มอบให้กับผู้ใช้บริการอยู่แค่ประมาณ 4% กว่าๆแต่ดอกเบี้ยเฟดปัจจุบันคือ 5% กว่าๆเพราะฉะนั้นพันธบัตรล็อตล่าสุดที่จะออกมา6เดือน1ปีใดๆก็ตามถ้าดอกเบี้ยขาขึ้นแบบนี้ Apple ก็แค่เอาเงินฝากที่ระดมมาได้ ไปซื้อพันธบัตรระยะสั้นแล้วพอครบกำหนดก็จ่ายคืนดอกเบี้ยเงินฝากแล้วพอระดมเงินฝากได้จากธนาคารขนาดกลางขนาดเล็กทั่วระบบการเงินของอเมริกาจะเกิดอะไรขึ้นครับคุณผู้ชม แบงก์ขนาดกลางขนาดเล็กก็ทยอยล้มระเนระนาดนะครับอันนี้เป็นวิธีในการเคลียร์หรือว่า reset ระบบสถาบันการเงินที่จะไม่ได้อนุญาตให้ไปต่ออย่างง่ายที่สุดก็คือ แบงก์ใหญ่หรือ Big Tech ขนาดใหญ่ที่มีความพร้อมของเงินทุนมากกว่าก็ให้ดอกเบี้ยในอัตราสูงแล้วก็แห่ระดมเงินฝากทุกคนก็ถอนจากแบงก์กลางแบงก์เล็กแบงก์กลางแบงก์เล็กขาดสภาพคล่องก็ล้มถูกฮุบกิจการถูกควบรวมด้วยราคาถูกๆและนั่นแหละครับที่จะทำให้ ระเบียบการเงินของสหรัฐจะเกิดการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญต่อจากนี้ และใครที่ปรับตัวไม่ทัน ก็แน่นอนได้รับผลกระทบกันไป ในขณะที่หลายคนก็เฝ้ามองการเสื่อมค่าของเงินดอลลาร์จากการที่ค่าครองชีพต่างๆ ทั้งโลกพุ่งสูงขึ้น ไม่รวมแม้แต่บ้านเราอย่างเช่นที่เจอกันเดือดร้อนกันไปตอนนี้คือค่าไฟถูกไหมครับ ดังนั้นหลายคนก็เลยบอกว่าการที่แบงก์ขนาดกลางขนาดเล็กมีปัญหา และเราถอนเงินออกมาจะเอาไปฝากแบงก์ใหญ่ แต่ไปฝากแบงก์ใหญ่ดอกเบี้ยให้สูงๆอย่าง Apple 4%กว่าๆแต่เทียบกับการเสื่อมค่าของเงิน ยังไงผลตอบแทนจากการฝากเงิน 4%เทียบกับการเสื่อมค่าของเงิน หรือเงินเฟ้อเนี่ยถ้ามันยังเกิน 4%อยู่เป็น 6 7 8%ใดๆก็ตาม การเอาเงินไปฝากไว้แบบนี้ก็ไม่คุ้มอยู่ดี เอ๊ะ หรือจะเปลี่ยนเป็นการไปถือโลหะมีค่า หรือถือเป็น tangible asset แทนดี ดังนั้นตอนนี้ครับ ทองคำซึ่งล่าสุดก็ไปแตะระดับสูงสุด แล้วก็มีการย่อลงมาที่ประมาณ 2,050-2,060 ดอลลาร์ต่อออนซ์แต่จะถูกกดราคาจากตลาด Gold Future อย่างต่อเนื่องในช่วงที่ผ่านมา เพราะว่าทองคำถ้าเกิดราคาพุ่งทะยานจะเป็นสิ่งสะท้อนถึงการเสื่อมค่าของเงินดอลลาร์สหรัฐอย่างแท้จริง แต่ถ้าเกิดดูจากปัจจัยต่างๆที่เกี่ยวข้องแล้วบริกที่จะมีการประชุมในเดือนสิงหาคม จะยิ่งเป็นตัวกำหนดเกมเพิ่มคุณค่าของทองคำในระเบียบการเงินโลกต่อจากนี้ไป ดังนั้นย้ำอีกทีว่าสำหรับใครที่คิดจะถือครองทองคำเพื่อป้องกัน counterparty risk หรือความเสี่ยงจากการผิดนัดของคู่สัญญา อัตตาหิอัตโนนาโถตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เก็บทองคำในรูป physical gold ทองคำแท่งหรือทองรูปพรรณใดๆก็ได้ อยู่ในที่ปลอดภัยในการดูแลของเราเองนะครับ หรือฝากไว้ในที่ปลอดภัยที่มั่นใจว่าเราสามารถจะไปเอามาไว้ได้เสมอเมื่อถึงเวลาที่เราต้องการ ฟังไว้ไม่ต้องเชื่อ พบกันใหม่คลิปหน้ากับสถานการณ์ที่ต้องติดตามกันอย่างต่อเนื่องในโลกการเงินปัจจุบัน ผมภัทร จึงกานต์กุล สวัสดีครับ